สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนนะคะ วันนี้วันที่ 5 กันยานะคะ 2564 นะคะ วันที่ 5 กันยา 2564 ค่ะ หลังจากหวยออกมา ออกวันที่ 1 นะคะวันนี้วันที่ 5 นะคะ ค่ะ ฝนตกตลอดเลยค่ะท่านผู้ชม ฝนตกตลอดเลยค่ะท่านผู้ชมจะไม่มีหยุดเลยค่ะ เข้าไปสวนธรรมไม่ได้นะคะ เข้าไปสวนธรรมไม่ได้ค่ะ เข้าไปไม่ได้เลยท่านผู้ชม รถเข้าไปไม่ได้นะคะ เมื่อวานนี้สาวดำได้ขอ FC ผู้ใจบุญนะคะ ผู้มีจิตศรัทธานะคะ ผู้ใจบุญที่จะอยาก ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ถ้าไม่มีหิน เอาหินมาเทก็เข้าไปที่สวนธรรมไม่ได้นะคะ เข้าไปสวนธรรมไม่ได้ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็เมื่อวานนี้ ก็ได้ ให้ คุณลุงนะคะ ซึ่งอยู่ บ้าน ข้าง ไม่ได้ข้างหรอกค่ะท่าน คุณลุงนั้นอยู่ติดถนนไอ้ลาดยางอะนะคะ แต่ว่าคุณลุงก็ต้องเดินไปสวนธรรมค่ะ เพราะต้องเดินเอาข้าวไปนะคะ โอ้ยตกไม่หยุดไม่หย่อนเลยท่านผู้ชมเอ้ย ค่ะมาตก จนป่านเนี่ยก็ยังไม่หยุดตกค่ะท่านผู้ชม สาวดำก็ ต้องใส่ แม็กนี่ก็เพราะว่า ถ้าเวลาไปซื้อของลงจากรถเนี่ย สาวดำก็จะลืมค่ะ ก็เลยใส่ไว้ซะเลยค่ะท่านผู้ชม เนี่ยใส่ไว้แบบนี้แหละ สาวดำก็เลยต้องใส่ไว้ค่ะ นะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านค่ะที่ ได้ช่วยเหลือสาวดำมานะคะ ดิน7 คิวก็คงไม่พอค่ะ ก็จะลองเทไปดูทีละนิดนะคะเท ไม่ได้เทให้ดีทีเดียวนะคะ คือเทให้พอ เราเอารถปิกอัพเข้าไปได้เนี่ยค่ะ พอเอารถปิกอัพเข้าไปสวนธรรมได้ท่านผู้ชม ใครที่มีจิตศรัทธา ขอผู้ใจบุญนะคะ ส่งมาช่วย สาวดำด้วยนะคะ จะได้สั่งหิน ค่ะท่านผู้ชมสั่งหินมาเท เป็นสะพานบุญนะคะ เป็นทางบุญค่ะ เป็นทางที่เดินเข้าไป ที่สวนธรรมนะคะ เป็นทางที่จะต้องขับรถเข้าไปที่สวนธรรมนะคะ ท่านผู้ชม นะคะ ที่สวนธรรมนะคะ นี่ก็ตกไม่หยุดเลยค่ะท่านผู้ชมนะคะ ดูฟ้าเป็นน้ำเลยค่ะท่านผู้ชม ฟ้าเป็นน้ำเลยนะคะท่านผู้ชมเอ๋ย นี่สาวดำก็ ไปตลาดนะคะ สาวดำเนี่ยอยู่คนเดียวนะคะท่านผู้ชม แล้วก็มีคุณลุงที่บ้านอยู่ทางเข้าสวนธรรมค่ะ นะคะ ท่านก็ ไปช่วยนะคะ ไปช่วย คือไปช่วยให้ทำโน่นทำนี่อะไรนั่นแหละค่ะเพราะได้มีอยู่ที่นั่น แต่เวลากลางวันเนี่ยน้องเขาก็มามั่งไม่มามั่งนะคะ เพราะว่าน้องเขาก็มีครอบครัว น้องชายสองคนเขาก็มีครอบครัว อีกคนหนึ่งอยู่บ้านหนองบัวเพวัง นะคะ อีกคนหนึ่งก็อยู่บ้านน้อยนะคะ สาวใหญ่เนี่ยอยู่บ้านละหานนานะคะสาวดำเนี่ยอยู่บ้านละหานนาค่ะ บ้านใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ยากลำบากมากเลยทีนี้พอ ถ้าไม่ใช่หน้าฝน สาวดำก็ขับรถปื๊ดเข้าไปถึงหน้ากระท่อมศาลาเลยค่ะท่านผู้ชม แต่ตอนนี้มันไม่ได้นะคะ มันไปรถไปไม่ได้ค่ะ ก็อยากจะได้หินค่ะท่านผู้ชม สาวดำก็อยากจะได้หินไปเท พอได้ขับรถเข้าสวนธรรมได้นะคะ มันดินเหนียวค่ะลื่นมากนะคะ ค่ะ ก็ได้ที่ FC ส่งมาก็นะคะ ก็จะได้ซื้อ อันนี้ค่ะ ซื้ออุปของที่จะไปถวาย ไปแก้บนนะคะ ไปแก้บนค่ะ นะคะ ไปแก้บน ยังไม่ทันได้แก้นะคะ แต่ของซื้อจัดหมดแล้วเพราะฝนมันตกค่ะ ฝนตกท่านผู้ชม ฝนตกทั้งคืนทั้งวันค่ะ หมดสิทธิ์เลยที่จะเข้าไปที่สวนธรรมได้นะคะ ก็มีทางเดียวแต่ต้อง มีตังไปซื้อหินค่ะ ซื้อหินเอามาเทค่ะ เข้าสวนธรรมค่ะ สาวดำบอกไม่ถูกค่ะว่ากี่รถแต่ว่าก็จะทยอยซื้อ ไปทีละ2รถ3รถนะคะ รถหนึ่งเขาบอกว่าใส่ได้มาแค่3คิว โทรถามเขาแล้วค่ะเมื่อวานนี้ ถ้าแล้วยิ่งฝนตกนี่ใส่มาแค่2ได้อย่างมากแค่3คิวเพราะว่าอย่างนั้น ถ้าใส่มากรถมันหนักมันเข้าไม่ได้ ทีนี้เขาก็จะเทตั้งแต่เริ่มต้นไปค่ะเขาจะเทตั้งแต่ ทางเข้าสวนธรรมเลยค่ะ ไปจนถึงกระท่อม พ่อปู่โอเล่ พ่อปู่โอเล่ท่านอยู่อีก ถนนแรกนะคะ เลยไปอีกเป็นถนนที่2ถึงเป็นของ พ่อปู่389ก็คืออันนี้อยู่ไกลค่ะ อยู่แทบจะสุดฝั่งโน้นเลย นะคะ โอ้สาวดำก็เกรงอกเกรงใจ FC มากค่ะ แต่ก็ไม่รู้จะให้ใครช่วย ไม่รู้ว่า จะอธิบายว่าอย่างไงดีนะคะ เพราะว่า สาวดำก็พูดตรงๆอยู่แล้วเนาะก็มีทางเดียวแต่ได้บอก FC ท่านไหนที่พอจะมีช่วยได้ ขอบคุณค่ะ เมื่อวานนี้สาวดำก็อ่านนะคะ อ่านไลน์นะคะ มีโอนมา 100 40 บาท 20 บาท 30 บาทโอ้ยขอบคุณอย่างสูงค่ะ แล้วก็มีลูกชาย คนนี้ช่วยเหลือประจำกับคนที่สาวดำบอกว่า หล่อเขาหล่อจ้ะแล้วใจดีใจบุญใจกุศลแต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเพราะว่าไลน์เขามันเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ขอบคุณ คุณพยอมนะคะ คุณพยอมที่อยู่ เนี่ยค่ะอยู่ ชุมแพค่ะ แล้วก็ได้ช่วยเหลือประจำเลยค่ะครั้งละ 3,000 4,000 5,000 แต่ ก็ช่วย ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ แล้วก็อีก2 คนนะคะ ก็ แล้วก็ลูกอะไรนะลูก ปานประเสริฐ นะคะนั่นก็ช่วยมาเหมือนกันค่ะแต่ว่าก็จะมีหลักๆใหญ่ก็จะมีอยู่4 คนค่ะ1 2 3 4 4 คนค่ะแล้วก็มีพี่อีกคนนึง ไม่รู้ชื่ออะไรนะคะก็ชื่อเป็นภาษาอังกฤษเหมือนกัน อยู่กรุงเทพ ท่านก็ช่วยเหลือมา 2,000 มั่ง 3,000 มั่งนะคะ นอกนั้นก็จะมี20 บาท 30 บาท100 100นะคะแล้วก็มี500นี่ก็มีไม่กี่คนนะคะ 2-3 คน นะคะ ทั้งหมดทั้งมวล สาวดำกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะไม่ว่าท่านจะส่งมาคนละ10 20 บาท100 200 500 1,000นะคะ สาเหตุก็เพราะว่า สาเหตุก็เพราะว่าสาวดำจำเป็นมากค่ะคือถ้าไม่มีหินไปเท ทางเข้าสวนธรรมนี่หมดสิทธิ์ที่จะเข้าสวนธรรมได้เลยค่ะ นะคะเพราะถนนลื่นค่ะแม้แต่มอเตอร์ไซค์ก็ยังไปไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นดินที่เราขุด ทำสระยาวนั่นนะคะเพราะดินนั้นนะคะที่เรามาก็เอาขึ้นมาทำเป็นถนน ทีนี้มันเหนียวเหนียวมากค่ะเหนียวเหนียวลื่น แต่ถ้าฝนไม่ตกแข็งปกเลยค่ะ แข็งมาก นะคะแข็งมากแต่ถ้าฝนตกลื่นเลยค่ะ ไม่ต้องตกค่อยตกแรงตกอะไรก็แล้วแต่เขาจะลื่นลื่นมากเกือบจะลงสระค่ะแม้แต่ตัวสาวดำเอง จะกลับบ้านก็ ลื่นเกือบลงสระค่ะโอ้ยเหลือศอกเดียว ค่ะก็จอดไว้ที่นั่นเลยตอนเช้าถึงให้หาคนเป็นลากหาคนไปเข็นมานะคะ ที่ท่านได้ส่งเงินมาสาวดำได้ซื้อครบทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นช้าง หนึ่งคู่นะคะแล้วก็นางลำนี่ก็ เขามีเป็นชุดอะค่ะซ้ายห้า ซ้ายห้าขวาห้าแล้วก็ นางนะเขาเรียกอะไรล่ะ ที่ท่านนั่งอะค่ะ <laughs> สาวดำเรียกไม่ถูกเนาะ ค่ะท่านบอกว่าให้สาวดำแก้บนให้หมด ที่สาวดำไปบนไว้อะ ค่ะท่านรู้หมดเลยค่ะขนาดสาวดำเนี่ยลืมไปแล้วท่านก็ยังทักมาท่านพูดมาถูกของท่านหมดเลยค่ะ ถ้าสาวดำแก้บนได้เสร็จ ทุกที่เมื่อไหร่ สวนธรรมนี้จะเจริญรุ่งเรืองมากเพราะภูมิดีมากแล้วอีกอย่างก็เป็น ทางของ เจ้าพ่อพญาแลนะคะพ่อปู่ดำ พ่อปู่ ของพ่อปู่ดำ ของเจ้าพ่อพญาแลของงาพ่อปู่อุปหาสราชวงศ์แล้วก็ของอาม่าค่ะ เป็นทางเดินของ พ่อปู่แม่ย่าทั้งหมดเลยค่ะอยู่ตรงคือที่สวนธรรมนะคะ เพราะสาวดำเป็นลูกสาวพ่อปู่ศรีสุโธนะคะแล้วก็วังอยู่ข้างล่าง แต่ก่อนสาวดำไม่เชื่อค่ะตอนนี้ก็เชื่อถ้าท่านได้ฟังคลิปสาวดำตั้งแต่เริ่มต้น ก็คงจะทราบดีนะคะว่าสาวดำพูดตรงค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกน้ำใจค่ะ ทุกน้ำใจจะน้อยจะมากท่านก็ได้บุญได้กุศลหมดเพราะท่านมีจิตศรัทธาที่อันบริสุทธิ์ แล้วสาวดำก็ทำให้ท่านเห็นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อย่างไหนมีไม่มีก็ต้องบอกกันเนาะบอกกันให้ชัดเจนค่ะ ส่วนตัวเลขนะคะเนี่ยสาวดำจอดก่อนค่ะ ตัวเลขมีใครมั่งนะคะเมื่อวานนี้ออกไปหาน้องหนามเตยค่ะจะกำลังจะสัมภาษณ์ฝนตกค่ะท่านผู้ชม ฝนตกอย่างแรงเลยนะคะเดี๋ยวสาวดำ จับมาให้เดี๋ยวอีกกล้องนึงรอก่อนนะเพราะว่ามันสาวดำมาให้ดูอย่างนี้ค่ะท่านผู้ชม อ้าวดูไม่ได้สินะอ๋อดูไม่ได้ลืมไปอ่ะเดี๋ยวสาวดำไม่นั่งก่อนท่านผู้ชม นะคะแป๊บนึงค่ะท่านผู้ชมขออภัยมานีนะคะแป๊บเดียวแป๊บเดียวอ่ะสาวดำ ลืมไปค่ะ <laughs> อย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชม อันนี้ของอาม่านะคะ อาม่าให้476ล่าง45นี่ของอาม่านะคะ อาม่านะคะ นี่อันนี้ค่ะของอาม่าค่ะ อาม่านะคะ สาวดำอยู่ในรถเนาะก็เลยนั่นของอาม่าให้มาแล้วค่ะท่านผู้ชมจ๋า อาม่าให้476ล่าง45ค่ะ เอาแคปเลยค่ะอาม่านะ ทำให้ท่านเห็นเนาะ เนี่ยค่ะ ของอาม่านะคะ ทีนี้เอา ของกันอันนี้ของ ปู่พ่อปู่ศรีสุโธค่ะ นะคะสังเกตดูดีๆนะคะตัวเลข497แล้วก็67ของพ่อปู่ศรีสุโธค่ะ นะคะFC จ๋าแคปเอาเลยค่ะ นะคะของพ่อปู่ศรีสุโธนะคะ นะคะ ดูเลยค่ะ อันนี้ของน้องหนามเตยค่ะ น้องหนามเตยก็ฝันเองค่ะ วันนี้ยังไงต้องไปหากันให้เขาไปนั่งในสวนธรรมเดี๋ยวถามขออนุญาตอาจารย์ก่อนว่าได้ไหม068อย่าลืมนะคะว่าเป็นตัวเลขตัวเดียวกันกับที่พ่อปู่ศรีสุโธให้อ๋อพ่อปู่ให้860เนาะเมื่อก่อนเนาะงวดที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ068ล่าง42ดูนะคะ สังเกตดีๆนะคะ จะมี4มี6นะคะ ที่ตรงกัน ค่ะ ของพ่อปู่โอเล่ยังไม่ได้ให้มานะคะ เนี่ยนะคะ FC จ๋าแคปเอาเลยค่ะ น้องสาวดำก็พยายาม ค่ะก็มี3ใบนะคะขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้สาวดำด้วยนะคะ